เอามีตัวไหนอีกตัวไหนอีกตัวไหนอีกเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเจ๊เจ๊ลืมหรือเปล่า
I think it's spider.
มีสองตัวมีสองตัวมีสองตัว มีสองตัว จริงๆมีอีกสองตัว มาวางตรงนี้ก่อนลูกเอามาวางตรงนี้ก่อนมาวางตรงนี้ก่อน น้องไปเก็บจักรจั่นละ ซี่เอาเลยซี่หยิบมาเหลืออีกตัวหนึ่งเจ๊เจ๊เหลืออีกตัวหนึ่งอะไรเอ่ย เหลืออีกตัวหนึ่ง We got only one bee มาเอาซี่มาเร็ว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 ครบแล้ว สวัสดีค่ะกับลูกสวัสดีค่ะโอเควันนี้เป็นวันว่างใช่ไหมป๊าป๊าก็เลยจะพาออสตินกับออสซี่มาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะจ๋าลูก จ๋า โอเคนี่วันนี้ป๊าป๊ามี อะไร แว่นขยายแว่นขยายให้น้อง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 ถือซี่เดี๋ยวฟังป๊าป๊าก่อนฟังก่อนฟังก่อนวันนี้ป๊าป๊ามีแมลง ป๊าป๊าเอาแมลงไปซ่อนไว้โอเคไหมป๊าป๊าเอาแมลงไปซ่อนไว้ตรงสนามหญ้าบ้านเรานี่แหละแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าจะให้ออสซินกับออสซี่นะเอาแว่นขยายเนี่ยไปส่องหาโอเคไหมคะ แล้วไปด้วยกันนะแบ่งกันนะ โอเคไหมคะแบ่งกันนะมาตรงไหนเจ๊พาอะไรไปเลยตามหาเลยตามหาเลยไปไหนโห เห็นเลยเหรอ เห็นเลยเหรอ นี่คืออะไรนี่คืออะไรเจ๊ อะไรคะ รู้จักไหม เจ๊ไม่รู้จักเหรออันนี้เรียกว่าจักจั่น
จักรจันทร์
จักจั่นภาษาอังกฤษก็คือ cicada cicada นะจักจั่นนะครับนี่จักจั่นปกติเขาจะอยู่บนต้นไม้นะเขาก็จะเกาะบนต้นไม้เห็นไหมเอากล้องซูมๆดิเห็นไหม โอ้เห็นปีกเขาไหม โอเค ไปเราไปหาตัวอื่นอีกไหมนี่ตัวที่หนึ่งนะมีประมาณ 8-9 ตัวที่ป๊าเอาไว้รอบๆเนี่ยไปหาตรงไหนอีกลองหาเดี๋ยวแถวพุ่มไม้แถวแถวต้นไม้ดู แถวแถวพุ่มไม้แถวแถวต้นไม้ ไปไหนคะไหนลองส่องดูสิ ส่องดูสิ ไหน เอ้า อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอันนี้อะไรคะ
Ladybug.
Ladybug ภาษาอังกฤษ Ladybug ใช่ไหมภาษาไทยก็คือ แมลงเต่าทอง เราเจอบ่อยๆใช่ไหม ในการ์ตูนก็จะมีใช่ไหมลูก Ladybug ใช่ไหมคะ ออซซี่ไปนู่นละออซซี่ไปทำอะไรอ่ะ ออซซี่ไปทำอะไร ไปดูดิออซซี่ทำอะไรอ่ะไปดูสิ ไหนดูสิ ไหนออซซี่เอ้านี่ออซซี่เจออะไรอ่ะ
โอ้ย
ออซซี่เจออะไร ฮะ ออซซี่เจออะไร What's that ออซซี่ออสติน
Spider.
Spider โอเคแต่ตัวจริงๆเราจับอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าเราเจอตัวใหญ่อย่างนี้นะคะลูกเข้าใจไหมอันตรายนะคะ ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้เขาจะ มีพิษเข้าใจไหมเขามีกี่ขาลองนับสิ เขามีกี่ขาคะออซี่ลองนับสิมีกี่ขา มีกี่ขาอ้าวไปนะ <laughs> ออซี่ฮะไหนให้เจ๊ดูดิภาษาอังกฤษแมงมุมคืออะไร
Spider.
Yes spider spider มี
4 5 6 7 8.
Eight legs spider มี eight legs โอเค
Eight
แมงมุม
like octopus.
Yeah, eight like an octopus. โอเค Now we
ป๊าป๊าป๊า
อ่ะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าลืมบอกเลย
ป๊าป๊า
จ๋าลูกขาว่าไงคะ ไหนเอาซี่เจออะไรอีกเอ้าไหนมาดูสิมาดูสิมาดูสิไหนโอ้ยอยู่ตรงนี้เหรอโอ้โหตรงนี้คืออะไรลูกตรงนี้คืออะไร
Beetle.
Beetle beetle โอเค beetle คืออะไร ด้วงนะใช่ไหมด้วงเขาก็จะมีเขาแบบนี้ด้วยไหนดูลองซูมดูซิเจ๊ลองซูมดิซูมสูงหน่อยซูมสูงหน่อย ป้ามองไม่เห็นซูมอย่างนี้โอ้นี่ดูดิ โอ้ตัวใหญ่ไหมแว่นขยายทำให้เราเห็นชัดขึ้นเห็นปะ ไปมีตรงไหนอีก ทำไมซี่มองเห็นน่ะไหนอุ้ยอุ้ยซี่เจออะไรอ่ะ ซี่เจออะไรอ่ะ เจออะไรอ่ะอะไรอ่ะซี่อะไรอ่ะ
นี่
อะไรอ่ะ
ป๊าป๊า
Bee ใช่ไหมลูก bee ก็คืออะไรออสติน bee ก็คืออะไร
พึ่ง
ผึ้ง bee ก็คือผึ้งนะเอ้าซี่เจออีกแล้ว ออซี่ตาดีอ่ะออซี่ตาดีอ่ะนี่คืออะไร ออซี่นี่คือนี่ก็ bee เหมือนกันโอเค
ว้าว
bee เอ้า
วันนี้ป้า
ไหน ไหน โอ้โห นี่ ตัวนี้โอ้โหสีทองเหมือนใบของต้นมะม่วงเลยถูกปะ อันนี้คืออะไรคะออสติน beetle อันนี้ก็ beetle เหมือนกันอ๋อนี่ beetle สีทองใช่ไหม โอเค อะไรโอ้ออซี่เอาตัวนี้เราเจอแล้วไงลูกออซี่เมื่อกี้ไง cicada คืออะไรจักจั่นถูกไหม จักจั่นมีตรงไหนอีกที่เรายังไม่ได้ไปหาลองดูซิ bee ไงลูกอันนี้ก็ bee ไงที่ลูกเจอเมื่อกี้ มีอะไรอีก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  มีอะไรอีก โอ้เอ้าซี่เจออีกแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้
เอาใครก่อนใครก่อนเจอพร้อมกันทั้งคู่เลยโอ้อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันเนี้ยไหนดูดิยกให้ป๊าป๊าดูซิมันคืออะไรอ๋ออันนี้คืออะไรคะ ตั๊กแตนตำข้าว ตั๊กแตนตำข้าวรู้ป่ะมันเหมือนทำเขาจะทำท่าเหมือนชกมวยอ่ะเขาจะมีแขนเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนชกมวย
1 2 3 4 5 6
เขาก็จะมีมือเหมือนทำท่าเหมือนชกมวยรู้ป่ะลูกภาษาอังกฤษก็คืออะไร mantis
แมน
แล้วที่อันนี้ อันนี้เอาซี่เจออันนี้ที่
Grasshopper
grasshopper คืออะไรคะ grasshopper คืออะไร
ตั๊กแตน
ใช่ตั๊กแตนโอเค ป๊าป๊าคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะอ่ะเด็กๆเดี๋ยวเราเก็บแมลงทั้งหมดเลยไปไว้ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราจะไล่ ทวนกันอีกสักรอบไหมว่าเราเจออะไรมั่งโอเคซี่ไปหยิบมาซี่หยิบมาหยิบมาเลยค่ะซี่เจออะไรมั่ง หยิบตัวที่เจอเลยหยิบตัวที่เจอเลย อันนี้เหรออันนี้เอาอย่า ถ้าเจอผึ้งจริงๆอย่าตีนะทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูกโดนกัดโดนต่อยนะอันนี้พี่ซี่เจ๊หยิบมาเลย ช่วยกันหยิบช่วยกันหยิบเลยไหนอีก อ้าวพี่ซี่ไปเลยมีตรงไหนอีก มี ladybug อ้าวตรงไหนอีก เอาไปวางรวมกันตรงบันไดได้เลยลูกเอาไปวางรวมกันตรงเก้าอี้เลย มีตรงไหนอีกเร็วๆมีตรงไหนอีกเร็วๆเร็วๆเร็วๆ อ้าวมีตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีกเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเจ๊ลืมหรือเปล่า
อันนี้มี spider
มีสองตัวมีสองตัวมีสองตัว มีสองตัว จริงๆมีอีกสองตัว มาวางตรงนี้ก่อนลูกเอามาวางตรงนี้ก่อนมาวางตรงนี้ก่อน น้องไปเก็บจักรจั่นละ ซี่เอาเลยซี่หยิบมาเหลือตัวหนึ่งเจ๊เหลือตัวหนึ่งอะไรเอ่ย เหลือตัวหนึ่ง We got only one bee มาเอาซี่มาเร็ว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 ครบแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วครบแล้วเย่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  อ้าวมาเร็ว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 เอาวางลงเลยวางลงเลยวางลงเลย อ้าวซี่มาวางเอาซี่มาวางเอาซี่มาวางเจ๊หลบให้น้องหน่อย
ป๊าป๊า
จ๋า
ตอนจริงตัวนี้กับตัวนี้เป็นเพื่อนกันนะ
ใช่เขาเหมือนอยู่ในสปีชีส์อยู่ในคลาสเดียวกัน เพราะนั้นเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกันอ้าวไหนลองส่องดูซิลองส่องดูซิแบ่งกันแบ่งกัน
ป๊าป๊า
เดี๋ยวเราลองไล่ก่อนออสตินลองไล่ใหม่นะคะเรามีอะไรบ้างอันนี้คืออะไร
Grasshopper
grasshopper คืออะไรตั๊กแตนถูกไหมแล้วอันนี้ล่ะ ตั๊กแตนตำข้าวตั๊กแตนเหมือนกันแต่เขาว่าตั๊กแตนตำข้าวเขาจะมีมือคล้ายๆแบบนักมวยอ่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ mantis say mantis
Mantis.
โอเค what about this one อันนี้อะไรคะลูก อันนี้อะไรที่เจ๊ถือ ladybug ออซี่มาดูมาเลย นี่ ladybug แล้วอะไรอีก
ป้า
อันนี้อะไรคะ
ตอนจีตัวนี้คือ queen ของ the bee ของ baby นะ
เหรอคะอันไหน queen which one is a queen oh the black one is a queen queen bee โอเค แล้วอะไรต่อคะเราได้อะไรอีกออสติน ฮะ
ตั๊กแต
ตั๊กแตนได้ไปแล้วไงนี่อะไรจัก
น
จั่น
ตั๊กแตน
จักจั่นก็คืออะไร cicada ฮะแล้วนี่อะไรคะ spider ก็คือแมงมุมมีกี่ขาคะ eight legs โอเคแล้วนี้อะไรคะที่ซีหยิบใส่บนใบไม้คืออะไรเอ่ย
Beetle.
beetle แล้วก็สุดท้ายตัวนี้จ๋า
ตอนที่ตัวนี้คื Spider-Man.
Not Spider-Man, just spider. Spider is insect, okay? The last one, Austin. Austin, what is this?
Beetle. No.
Beetle โอเค อ้าว วันนี้ได้เรียนรู้คำศัพท์ตั้งกี่คำเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คำแน่ โอเคไหมอ่ะป้าแถมให้อีกคำหนึ่งจะได้ครบ10คำนะคะ ออสตินแว่นขยาย แว่นขยาย magnifying glass.
That
Magnifying, say magnifying glass.
when Maggie Falling
Yes ก็คือแว่นขยาย อ่ะนี่ดูนี่ดูนี่เขาก็จะมีบอก
ป้า ป้า
<laughs> โอเค
ป้า
อ่ะซี่ลองส่องดิซี่ลองส่องสิ
ป้า
ซี่ลองส่องสิจ๋า
ตอนนี้มันสู้ด้วยกัน
เขาไม่สู้กันเขาอยู่ด้วยกันลูก ไหนเอาซี่ลองส่องที่ตาตัวเองสิเอาซี่ซี่ลองส่องสิ เวลาเราส่องมันจะขยายอ่ะเขาถึงเรียกแว่นขยายเห็นไหม
ยาว
เวลาส่องก็จะใหญ่ขึ้นโอเคไหมส่องลายมือก็ได้นะลูกลองส่องมือตัวเองลองส่องมือเห็นไหมเราส่องมือเราก็จะเห็นมันใหญ่ขึ้นเห็นไหมแล้วแว่นขยายคือเราส่องทุกอย่างก็จะขยายขึ้นหมดเลย
ป้าป้า
จ๋า มีอีกเหรอหมดแล้วนะป้าว่าหมดแล้วนะลืมอะไรหรือเปล่าป้าว่าไม่ลืมนะ โอเคมาเด็กๆมา
ไฟกับไฟ
โอเควันนี้สนุกไหมคะออสซิน ออสซี่สนุกไหมเอ่ย สนุกไหม สนุกไหมคะออสซิน
สนุกค่ะ
ได้เรียนรู้คำศัพท์ด้วยใช่ไหมคะ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะโอเคไหมคะ
ค่ะ
จง ดูกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลากันไปก่อนนะคะผมออซี่บ๊ายบายออซี่บ๊ายบาย